ที่ว่าคุณเลือกสนใจอะไรต่างหากล่ะผมถามว่าคำนำคุณเจอคำว่าอะไร มีคนบอกว่าเจอคำว่าโฟกัสไหนใครคำว่าโฟกัส โอเคเจอคำว่าโฟกัส นี่แหละผมบอกคุณได้เลยในโลกนี้มันมีสิ่งเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นณเวลาเดียวกันกับที่เราอยู่ณขณะนี้ แต่มันจะไม่มีอยู่จริงถ้าเราไม่สนใจ มันจะไม่มีอยู่จริงถ้าเราไม่โฟกัส ประเด็นสำคัญก็คือคุณต้องถามตัวคุณเองให้ชัดเจนว่าคุณอยากได้อะไร อย่างชัดเจน แล้วคุณก็ลืมทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งซะ แล้วคุณโฟกัสเฉพาะ เป้าหมายโฟกัสเฉพาะสิ่งที่คุณอยากได้เท่านั้น ถ้าหากว่าเรามีเสบียงเยอะแยะมากมาย ในโลกนี้ประเภทที่ว่าใช้ยังไงก็ไม่รู้จักหมดจากสิ้น เราทำอะไรก็คงสำเร็จจริงไม่จริง ในความเป็นจริงเป็นยังไงครับ ความเป็นจริงมันไม่ใช่ ความเป็นจริงคือคุณมีเสบียงจำกัด ความเป็นจริงคือคุณมีแรงจำกัดความเป็นจริงคือคุณมีเวลาจำกัดความเป็นจริงคือคุณมีเงินจำกัด เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มมีสติและเริ่มโฟกัส คุณต้องเรียนรู้ในการที่จะใช้เสบียงคุณให้มันคุ้มค่าที่สุด อะไรที่ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่ต้องรู้ อะไรที่ไม่จำเป็นต้องโฟกัสก็ไม่ต้องไปโฟกัส มันจะเผาผลาญเสบียงคุณ สิ่งแรกที่มันเผาผลาญมากที่สุดคือเผาผลาญแรงของคุณ แรงอะไรรู้ไหมครับ แรงกายแรงใจแรงสติปัญญาของคุณแหละ คนบางคนนะ ผมเคยสังเกต เขานั่งอยู่เขาคุยกับไลน์เขาบอกว่าเนี่ยผมไปได้ยินคนเขาพูดเรื่องนี้มาผมฟังแล้วผมมีความรู้สึกว่า ผมหมดกำลังใจอ่ะ ไอ้ผมก็นั่งสังเกตผมก็ตกใจ อ๋อมีหน้าคนเรามันถึงสำเร็จได้น้อยคน เพราะคนเรามันมีความสามารถในการรับรู้ แล้วคนเรามีความสามารถในการที่จะ <coughs> ได้สิ่งที่ไม่ควรได้ มากเกินไป ไอ้เรื่องการหมดกำลังใจนี่ใครสอนคุณ ไอ้เรื่องการหมดกำลังใจนี่คุณไปเรียนจากโรงเรียนไหน ไอ้เรื่องการหมดกำลังใจนี่คุณจบด็อกเตอร์มา3 ใบหรือยังไง ทำไมคุณถึงเก่งจัง มีนิดมีหน่อยขนาดไม่เกี่ยวข้องกับคุณคุณได้ยินมาน่ะ คุณยังสามารถหมดกำลังใจได้เลย คุณเข้าใจไหมว่าคนเราส่วนใหญ่จะเก่งในเรื่องที่มันไม่ควรเก่ง โอเคไหมครับ คุณเก่งในเรื่องที่มันไม่ควรเก่งไงนั่นคือสาเหตุหลักแต่ผมก็ไม่ได้โทษใครหรอก เพราะว่านี่คือระบบควบคุมของโลก เข้าใจว่าระบบควบคุมของโลกไหมครับ ระบบควบคุมของโลกยกตัวอย่างง่ายๆเลย ธรรมชาติเนี่ยเขาห้ามกินคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีน แต่มนุษย์เรากินข้าวกับปลา กินข้าวกับเนื้อจริงไม่จริง ทำไมอ่ะ ไอ้เจตอันที่จริงอะปิดไมโครโฟนก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสนใจมากเกินไป เขาจะใช้ความพยายามฟังผมมากเกินไปปิดไมโครโฟนก็ได้ปิดเสียงนี้ก็ได้